สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ นี่ค่ะ หน่อไม้ หน่อไม้ไร่นะคะ สวยมากเลย ถ้าใครอยากได้ก็สั่ง ป้าคำใสกกอกนะคะ 0965036341 ค่ะ แต่ว่าค่าส่งก็จ่ายเองนะคะ สวยสวยเลยค่ะ หน่อไม้ไร่สวยๆ อวบๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมาก มัดละ 60 บาทนะคะนี่ มัดใหญ่เลยค่ะ ก็มีประมาณ 25 หน่อ หนึ่งถุงนะคะ ก็ 60 บาทค่ะ ใครอยากได้ก็ติดต่อ 0965036341 นะคะ ปัญหาเท่าอยู่ อันนี้ก็ลูกพี่สาวนะคะ ลูกพี่สามค่ะ หลานสาวค่ะ มาจากนิคมคำสร้อย กินเลย
เจ้ากินแล้วบ่
กินแล้ว ที่ได้ลูกตัวเด้
มีเอาไว้นำป้ามัน ไม่ได้เอามานำ
ดีแล้วล่ะ
ย่านมันยะ ย่านมันยะหิว
เออ ย่านมันหิว อันนั้นอันนี้เนี่ย
ไว้นะแม่บอกแคท
อร่อยไหมคะป้าแตน หน่อไม้ยังไม่ได้ต้ม เอามาแล้ว
มันอิ่มแล้ว
พรุ่งนี้ <laughs> ตอนเย็นพรุ่งนี้ ค่ะนะคะ แล้วก็ลุงพลก็นั่งอยู่ตรงนั้นค่ะ เพื่อเห็นอันคุณยอมมื้อนี้
มีท่านไปดำหน้า
ด
ำหน้าเขามันค่าแห้ง
โอ้ย
ค่าแห้งอีวอน
เออ แต่บ้านนั้น แต่บ้านให้เรา เราให้งาม
ค่าแห้ง
หลายคนที่ทำไมแม่ประกอบมันน่ะ
แม่ป๊อบมาเห็นอยู่ไหน แม่ป๊อบไม่ได้ไป มันละจ้างคน เบิ่งหลายคนบ้านเฮานะ
มีเหลือในบ่ข้าวนั่น ข้าวกล้านั่น
ข้าวเหรอ
ข้าว กข.
มีใด
อีเต
อีเตมัน โอ้ย เขาหญ้าดำแล้ว เยอะมาแซมนี่ก็ยังมีได้อันแซม
บ่
เออ
เขามาคืนเขาไถบ้าน เขาไถบ้านนี่เขาไปถึงปิดตายหลาย
กินจนคือควายกินนี่นะ
กิน
ไปแล้วก็ตั้งเขาแล้วจนการจนว่า
ป้าปานนี่ไถนะบ่ ป้าปาน
ของป้าปานนะ คุ้มอยู่ขี้ตมแล้วเราไปหาจกเอาแถวขี้ตม
เออ เขาก็ไปลกเอามื้อนั้นได้ 4 มัด ป้าพ่อยน่ะได้ก่อนได้ 11 มัด
เขาไถแล้วได้ เขาไถทับได้
มาเอง เมื่อตะกี้มันเป็นตาอยู่
มันมาเองโอยนะ
หน้าค่อยก็เห็นตัวนี้
เก็บดีเด้อ
ค่อยเก็บเอาไปแล้ว ค่อยเก็บเอามือเพื่อนพุ่น
ที่ว่าไปทิ้งฟาดลงห้วยน้ำ
เอาไปแล้ว
ไปเห็นแล้วเยอะหายเท่าใด สองรอบละ
เอากันนะได้เก็บกันนะ แซมได้แซม แซมได้แซม ได้ไปเอายา มันมีได้ใส่ยา
ใส่ยาละสองเทื่อแล้ว
เออ ห้ายานะว่านไปนะ
อันแซน่ะ สองขวดก็สอง ข้าวสารสองคุ
ไข่อันนั้นน่ะป้าเอ้ย
บ่
ไข่ดงโลงมันการเสือกระสอบมันมีไหวแล้ว ยาหาน่ะ
เราเฮาเขาการกะ
เขานะเฮ้ยลูกเขาแล้ว
ลูกบ่เลย ลูกอยู่สกลพุ้น
มันกล้าน้อยนะ มันกินอยู่นั่นเลย มันแข็ง มันใครอยู่เป็นต้นแข็ง
มันแก่แล้วนะ
โอ้ย กล้าป้าป่านแล้วมันยาว
ยาวแล้วมันเขาไถแล้ว
เจ้ามีได้เวลาไปเบิ่งเด้เนาะ
ไม่ได้ไปปอกแล้วก็
แล้วไปเลยก็กัดกิน
อีเป็ดมันอยู่ไกลเนาะ มันเอามันมีไถทิ้งได้ปูฉลูปิตา
บ่ มีแม่มันไถละบ่
ไถเพิ่นไม่ยอมไปเขาทิ้งมันเบาคุณเขาไม่ได้
นั่นแหละไปขอแล้วไหม
ถ้าถึงฉลูได้เฮ้ย
เออ
มันไม่ไถ
มันลกโลด
มัดละ 6 บาทเนาะ
จ้างมันละ
จ้างเขาเรียกว่า
แล้วมันมีลงให้ไปหลายวันนะ ค่อยไปถามเบิ่งเฮ้ย
5 บาทเขาลงมา
ก็กินละ 300
จ้างเขาแน่
ไปหาอีเพชรมันลง
บาทหนึ่งวันนี้ถ้าเนี่ยเว้าหลายความ
ขาเราแก่มาเอิ้นเรา
เป็นหก
แก่น่ะมัดละบาท
มันไม่แก่ก็ถุงเอา คือเขาไม่ทางรถตื่น
เขารถไถไปเขายังแก่มา
มันว่ามันเอ็นกันแล้วก็จ้างมันเป็นอันหน้า มันไม่มีไถที่มันเอากามันพ่อ คุณเขามันว่าก็พูดไปเอาก็พูดไม่ไปเอาก็
จ้าง งามอยู่
มัดละ 5 แล้วคือเฒ่าแก่มาก็คือมัดละบาทเป็น 6 บาท
เออ เออ
จ้างปีหน้าละ
เ
ของกันนะ มัดละ 7 บาทละ ส่ำแข็ง ส่ำแข็งอยู่ มีแม่อีคีมตกคือแต่บ้านจันเพญแหละ กันนะมีได้ปัญญาโลก อันโตนี้นะ กันเฮอเขาไปหว่านข้าวอีเตแล้วจักเขาไปเอ็ดนะเลย อีนายนี่นะ คูปี กันย่าเฮอตกละตกเฮอกันแน่ กันเฮอ 1,000 ค่าไถค่าหว่าน เป็นเพลอว่ามีอ้อ แล้วก็อ้อน้อยล่ะ ก็มีพอล่ะ คำกันบ่เฮอตกสองกระสอบ มันตกกระสอบเดียว มันก็มีพอล่ะ เออ เอาไปเลย มันกินเป็นนาไปเลย กินนะ หอยกินนะ เออ และอันมีได้ กข ก็เอาอีเตนี่แล้ว แซมเอา
มันเป็นกอเพื่อกอมันนี่เนาะ
เออ ห้องอียอมนะสงสัยเข้างัน กันเบิ่ง
ยัง
ฮะ มี กข อันนั้นแล้ว กข 19 มันนั่นล่ะ ยังตั้งหลาย นั่นแล้วฮะ ไม่เห็นอียอมจักคน
มันไปตอบแห้ง มันไปตอบแห้ง บ้านเราในงาม
ไปซื้อหน่อไม้แล้วก็ลืมกระเป๋าไว้ดีละบ่ เขามีเอาไปละเอ้ย เออ ไปแล้ว ซื้อหน่อไม้แล้วตั้งไว้ แล้วเขาก็เห็นว่ากันจกเอาเดี๋ยวนี้ แล้วก็มาฮอดหน้าโรงแล้ว โอ้ย ขวาน ซื้อเฮือนบักเบิ่มก็ซื้อ ให้ไม่ได้ปากระเป๋าเด้อหัน แล้วก็มาซื้อเฮือนอีแตน เออ ซื้อเฮือนอีแตน แม่บักดอน ไอ้นายทุยนะ ลูกเผยไอ้นายทุยนะ เออ ก็มันอยู่พู้นเลยบักดอนนะ มันอยู่พู้น เออ เออ บักบุญงามจนหน่อไม้นะ ถุงละ 50
นะ เขาต้มเต็มหม้อน่ะ มามื้ออื่นเช้าน่ะ เช็ดแหละเนาะ
เช็ดให้เบิด เช็ดแต่หัวแลง
ของกันอันนั้นค่ะ
เออ นั่นแล้ว
กันออกมา
เจ้าซื้อมา
เบิดตอนหัวแลงอะเนาะ
เออ อันนี้ก็ว่าจะเอาเสื้อผ้าขาวพร้อม อันนี้นะ อันนี้ 600 ได้ซื้อน่ะ
คนเพิ่งแล้วมันก็มีอันนั้นมาขึ้นคนละ คือก็สองถุงสามถุง
กันนะไม่ได้มากันนะมึง
สามถุงร้อยบ่
ถุงละ 50
โอ้ เอาของเขา ถุงละ 50 สามถุง 100 เอา 600
แพงอยู่ได๋เนาะ
500 นะ 500 นะ เขามีเออ สาม
ไม่ได้หลายกะดอได้
จิรู้
ไม่ได้หลายได้ ถุงละ 50 บาท
ปะ ก็จะเว้าหลายได้ ซากันขายนะ ถุงละ 100 ได้นี่ นี่ เออ ในร้านตู้ไปเหมา กันจะเว้าเยอะเด้อ
โอ้ ตัวนี้ล่ะ
มีอันนั้นนะ สามอัน สามอัน 50 อันนี้นะถุงสามอัน 100 อันหน่อละ อันนี้นะถุงละ 50 และขอสามอัน 100 ฉันขายนะ อยู่นะฮะนะ 80 100 หนึ่ง เออ อยู่ไส ใหญ่กว่านี้ของกันนะ ถ้าว่ากันเปล่าสิเลย
กันไม่เคยเห็นนะมันใหญ่เลยนี่
เห็นเข้าหูจักแล้วบ่ ไม้หูหน้าพระชัก แล้วก็ไปเคาะงู ไปเคาะงู ส่ำนี่ เออ
แม่นอยู่ทางบุญนั่นละแม่น
อันนี้นะน้อยเด้อ น้อยเด้อ
ไม่ได้เนี่ย นี่นะเถียวไห้
10 อัน 10 อันนั่นน่ะ อันนี้น่ะมัดไม่ได้เลย มันใหญ่
ได้ยินนี่มันก็ลงงูเนี่ย เจ๊ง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 
ได้ยินแท้ เห็นฮอดอันงูเขา
เขาไปย่องเข้าไปทางในถุงได้
นั่นแหละ มีได้สั่ง มีได้สั่งเต็มถุงละมัด
เต็มถุงละยาเนาะ
เต็มถุงละมัด ของกันนะ เห็นหน่อไม้ซ้ำนี้นะ 25 แบบนี้ทั้งเบิด เอารุ่นนี้ ไม่ต้องเอารุ่นน้อย 25 เออ 50 บาท ถ้ามันถุงเขามันบาง ของกันมันถุงใหญ่ เออ แล้วก็ราคา 80
เปิดตลาดเรียบร้อยป่ะ
80 เห็น ฮะ
แม่กันเว้านะ
เออ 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 และติดไว้เลย ติดไว้เลยว่า ถุงละ 50 ถุงละ 20 20 วางทางนี้ ไปเลย เขาจะเว้า
หวายกันหลายแล้วกัน
จะมาขายหวาย
หวายน่ะก็วางปุ๊บก็ไปนอนอยู่ สูอย่าไปกี้กี้ก็หาไม่เห็น คือเขาบักเหี่ยวแล้วไปนั่งมาอยู่บ้านคุณบุญแล้ว เขามีมาจังคือ
ขายชักดง
อันเลย
อันสีเงินน่ะชักดงตอน
100 หวาย
100 น่ะก็ไม่ได้เบิ่งนะเถอะ ค่ะมันมัดเป็นมัดเป็นมัด เออ มัดละ 100 ละ 100 ละ 100 ละ ซื้อโลละ เออ เขาย่าเอ็ด 20 ได้เดี๋ยวนี้น่ะ
เอ็ด 50 บ่
เออ 50 กับ 100
50 กับ 100 เขาถามเขาขายจักดง
โอ้ย ไปเบิ่งเอา สู่ไปเบิ่งเอาเลย เออฮะ มันเห็นซ้ำนี้นะ ไปหาเพิ่นเลยก็ไม่เห็นแล้ว เห็นแต่หน่อไม้นั่นแหละ มัน
นั่นไม่อยู่
ไปขายโลด เท่าก็ไปนอนอยู่หั่นแล้วมันได้เปอยู่
มีกับมันมีเป็นรถ
แน่ มีเป็นรถกับบักนก เป็นรถกับบักนก เอาไปส่งเขากันแน่
เออ อีนี่ก็ขายที่นี่หวายหลายก็กัน
อันช่วงนี้นะไปกัน
หวายมันหลาย
เออ หวายหลายแล้วมากับแม่ใหญ่ อันโทรถามแม่ใหญ่ มีหวายบ่แม่ใหญ่ ยาแล้ว มีแต่เสื้อผ้า ถ้าเห็นในหั่นละไปเอาโลด
โฆษณาเพิ่นหลานนี่ดู
โฆษณาพวกเห็นเขาก็จอดเนาะ
เออ
ที่โฆษณามันมือกันวางมือกันยังละไป
ขายเนาะ
เออ อันน่ะ ไทบ้านเพิ่นเลยว่า ไทบ้านอันโคสูงนะ อยู่บ้านโคสูงนะ เขานะ อันเขานะ วิทย์มา วิทย์มาแล้ว อีป้าเอ้ย คันขายเนี่ย มาขายเลย แล้วเขาก็มาขายเบิดเขามือ
อันนางวีเพิ่นว่านี่นะ อันค่อยน่ะจะได้หวายเจ้า หวายเขาน่ะมีงาวคือหวายเจ้า
โอ้ย 12 นาทีแล้วนะคะ คลิปนี้ก็